ทำไมต้องเรียนเคมีครูกุ๊ก นั่นก็เพราะสี่เหตุผลนี้ครับ น้องจะได้เทคนิควิธีคิดที่หลากหลาย แถมยังใช้เวลาเรียนน้อยลง สาม เท่า ที่สำคัญคือ save ค่าเรียนได้เยอะ และหากสงสัยระหว่างเรียนก็แชทถามครูได้ วิธีคิดที่หลากหลายเป็นยังไง น้องจะได้มากกว่าวิธีแก้โจทย์มาตรฐานทั่วไปครับ น้องจะได้เรียนรู้วิธีคิดแบบอื่นๆ ที่แก้โจทย์ได้ง่ายกว่า หรือได้คำตอบเร็วกว่าครับ ซึ่งนั่นแปลว่ามันคือการฝึกให้น้องวิเคราะห์ประยุกต์พลิกแพลง ซึ่งมันตรงกับคอนเซปต์หรือแนวทางข้อสอบในปัจจุบันเลย ใช้เวลาน้อยลง สาม เท่ายังไง โดยปกติแล้วเรามักจะเรียนกันด้วยวิธีฟังครูดูกระดานจดตาม หรือมีครูพาทำโจทย์ ซึ่งก็คือวิธี Passive Learning ครับ วิธีนี้มักจะเจอปัญหา พอเรียนแล้วลืมก็ต้องมาทวนซ้ำย้ำอ่าน ทำโจทย์ไม่ได้ก็ต้องมาเรียนซ้ำ น้องจะได้เรียนวิธี Active Learning ครับ ซึ่งวิธีการเหล่านี้ครับยังใหม่ในเมืองไทย แต่ในต่างประเทศเนี่ยใช้กันเป็นเรื่องปกติ จะใช้การแลกเปลี่ยนความคิดเห็น แล้วก็การจำลองสถานการณ์ในห้องสอบ น้องก็จะไม่เจอปัญหาพวกนี้ เพราะว่าสมองของน้องเนี่ยจะเรียนรู้ได้เร็วขึ้นถึง สี่ เท่าเลย ตัวคลิปและหนังสือเรียนเนี่ยจึงต้องออกแบบมาพิเศษสำหรับวิธีการ Active Learning ซึ่งคลิปเรียนในเว็บไซต์เรา หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยเทียบเท่ากับเรียนในห้องสด สอง ชั่วโมงเลย ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าเป็นคลิปที่อัดในสตูครับ ไม่มีนอกเรื่องหรือไม่มีช่วงที่น้องต้องกดกอเร่งกรอข้าม ตรงนี้ก็แปลว่า save เวลาไปอีก สอง เท่า สี่คูณสอง เป็น แปด เท่า จากเคมี หนึ่ง เทอมที่ต้องเรียนกัน แปดสิบ ชั่วโมงเนี่ยครับ พอมันเร็วขึ้น แปด เท่ามันก็เหลือ สิบ ชั่วโมงเนี่ยมันก็สั้นเกิน ครูก็เลยต้องใส่โจทย์เพิ่มเข้ามาให้น้องได้ฝึกเยอะๆ เป็นโจทย์ที่มีครบทุกแนว โจทย์คัดมาเป็นโจทย์คุณภาพด้วยนะ ตั้งแต่โจทย์พื้นฐานไปจนถึงโจทย์ข้อสอบแข่งขันเลย ต่อมาสำคัญเลยครับ save ค่าเรียน วิธีการ Active Learning เนี่ยครับ ความรู้น้องจะอยู่ตัวติดสมองนาน ขึ้นม หก ก็ยังไม่ลืมของม สี่ ม ห้า ถ้าไม่ลืมน้องก็ไม่ต้องไปลงเรียนคอร์สเอ็นหรือคอร์สรวมม สี่ ห้า หก ซ้ำอีกรอบ ตรงนี้ประหยัดไปได้เป็นหมื่น แถมยังประหยัดเวลาไปได้ สองถึงสามร้อย ชั่วโมงเลย สุดท้ายสงสัยก็ถามครูให้เคลียร์ได้ ในห้องสดบางทีจะถามก็ไม่กล้ายกมือ แต่คราวนี้ไม่ต้องเลยครับ แชทถามส่วนตัว น้องสามารถถามโดยการแคปหน้าจอถ่ายหนังสือถ่ายโจทย์มาถามได้เลย แล้วก็จะตอบได้ตรงจุด ครูเลยต้องจำกัดจำนวนนักเรียนในระบบเนี่ยให้อยู่ที่ สามพัน user เพื่อให้ครูดูแลตอบคำถามได้ทั่วถึงครับ